เร็วเร็วดิแมนวิ่งเร็ว
เรียบอยู่เรียบอยู่
เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเอา
เอาสิเก้า
ไปแล้ว ฮะโอ้ไม่อะ
อุ้ยกระจกแตกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่พอนะคนคนนั้นตื่นขึ้นมาแล้วเห็นว่ากระดูกซี่โครงเขาหายไปซี่หนึ่งหมอคนนั้นก็ไม่โผล่หน้ามาอีกเลย นี่เห็นฉันเดินยึดไปประกอบอาชีพอะนะ อาคิมิดิสไม่ มันเข้ามาได้ยังไงวะนะเออ นกเหรอนะ รู้ไหมหัวใจส่วนใหญ่จะทนกระแสไฟฟ้าแรงสูงไม่ได้ แต่ฉันมั่นใจว่าของนายมันจะ เออ
อุ้ยฟิวเลยนั่นเสียงอะไรนะหมอ
เสียงของความสำเร็จนะเพื่อนยาก <laughs>
Perfect
ฆ่ากูเถอะไว้ก่อน อ่าได้ละ อ่ะลองดูกัน เร็วเข้าเร็วเข้า
อ่า อ่า
โอ้ก็สวยอยู่
จะเอาวาไว้อย่างนี้เลยเหรอหมอ
<laughs> ก็ไม่หรอกนะ แต่ถ้าไม่ว่าเลยนะก็ช่วยเปิดซี่โครงให้หน่อยได้ไหมเพราะมันยัด ยาก
อ้า
อุ้ย โอ้ไม่ต้องร้องนะเพื่อนยากเดี๋ยวมันก็งอกมาใหม่แล้วนะ
อะไรคืองอกใหม่วะ อ้าวไอ้นี่หมอภาษาอะไรเนี่ย
เอาละได้เวลาปิดจ็อบ <laughs> อืมเหมือนใหม่
แล้วไงต่อล่ะหมอ
ตอนนี้เนี่ยเหรอ <laughs> ได้เวลาทดลองกัน
อิสารภาพ
โมเดลจากห้องสักนกตัวนี้จะเป็นกระเทยลุยกันเลยบอสหมอ
เดี๋ยวกูไม่ใช่บอสเป็นหมอขอด้านหน้าไปเลยนะหมอ
นั่นไงอีกมาแล้ว
ฮะหมอช่วยได้ช่วยได้หมอโอ้ยนี่ก็ยิงเอายิงเอายิงเอาหมออ่ะ อ่ะ
จัดไปเลยดีโมเมน ถอดเฟือนและสู้ต่อ
ขอบใจหลายด็อกเตอร์
เอาตาไปสเกลเอาไปเออฟันหลอแต่เป็นฟันดี สุภาพดีวิ่งต่อไม่สนลูกใคร วู้ ปอย
ไปไปไปของกันไปเลยหมอแน่ใจนะมันจะใช้ได้อะ
<laughs> หมอไม่รู้เหมือนกัน วู้อาชิตไอระเหยสู่ใจเธอ
จัดไปหมอ อ้า อ้าอ้า อ้า มาหน้าไหนก็เข้ามา ไม่กลัวเว้ย
โอ้ยาตัวไรนะ
อ้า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  อ้าอ้า ตายให้หมด
อ้าอ้าอ้า
แตกหนึ่งแตกสองแตกทั้งกองร้อยแตกทั้งหมู่อ๋ออ้าอ้าอ้า
อ้า
เป็นภูเขาเลยอ้าอ้าอ้า คนภาคจะตาย
เล่นกีตาร์เราอย่างยามเย็นเรียนรอดอมายืนนิ่งตรง ฮะเฮ้ยพวกเสร็จแล้วเว้ยนายรู้ไหมมันเจ็บขนาดไหนที่การผ่าตัดหัวใจนะฮะ ฮะ อาคิมิดิสหนึ่งในเกมออนไลน์ที่สุดที่สุด เล่นได้ฟรีแล้วตลอดไป
ฟรีดอม
โหลดเล่นได้แล้วที่ Steam ขอคะแนนดีๆนะครูเจ็บคอจะตายแล้วครู